พาพี่น้องที่เคารพมาชมความสมบูรณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์องค์นี้นะฮะเราจะเห็นว่ามีความสมบูรณ์ทั้งคราบขาวๆคราบแป้งโรยพิมพ์นะครับคราบขาวปกคลุมเต็มเลยครับคราบขาวๆเนี่ย บางครั้งก็เป็นคราบแป้งโรยพิมพ์แต่บางครั้งก็เป็นคราบแคนไซต์นะพี่น้องครับเป็นได้ทั้งสองกรณีนะครับ แต่ว่าเนื้อในนั้นจะต้องหนึกนุ่มนะฮะองค์นี้พิมพ์เจดีย์ที่งดงามมาก กดแม่พิมพ์ได้คมชัดลึกแล้วก็เนื้อหาลึกนุ่มมากนะครับโอ้โหนี่นะครับ นี่ครับเป็นเอกลักษณ์ของปูนสมเด็จโตโดยข้างหลังนั่นก็จะเป็นลักษณะกระดาน เป็นขั้นบันไดนะฮะขั้นบันไดเล็กๆนะครับนี่ครับแล้วก็มีคราบขาวปกคลุมเต็มไปหมดเลยองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์มากครับ สมบูรณ์มากๆเลยเห็นไหมครับมีความงดงามมีความสมบูรณ์เรามาลงกล้องดูเราจะเห็นว่า ความหนึกนุ่มเป็นยังไงเห็นไหมครับ ความใสความหนึกนุ่มเห็นไหมครับโดยเฉพาะส่วนนูนเราส่องปุ๊บเราจะเห็นเลย นี่นะครับคือปูนที่ไม่สามารถปลอมแปลงได้เหมือนนะครับ ปูนปัจจุบันนี้มันจะเป็นปูนออกเป็นทางแห้งทางแกร่งนะครับแต่ว่าปูนสมเด็จสมเด็จโตมีส่วนผสมหลายอย่างนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท่าน เห็นไหมครับที่จะมีความงดงาม พิมพ์ทรงคมชัดมากองค์นี้พิมพ์เจดีย์นะฮะ เจดีย์ระฆังนะครับ นี่ครับคราบแบบนี้ไม่ใช่คราบกรุนะพี่น้องครับเราจะตีเป็นบางขุนพรหมไม่ได้นี่ครับ เป็นวัดระฆังสถานเดียวนะครับงดงามมากเลย โอ้โห หัวใจแทบจะละลายนะพี่น้องครับส่องนี่ครับ กล้องก็ชัดมากเลย นี่ครับ นี่เห็นไหมครับมวลสารต่างๆความลึกความนุ่มนี่ฮะ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะฮะเม็ดดำนี่ครับ มวลสารต่างๆงดงาม เนื้อพระเห็นไหมครับ โอ้โหหัวใจแทบจะละลาย นี่ครับหัวใจแทบจะละลายจริงเลยเห็นไหมครับพี่น้องครับ อันนี้คือเจดีย์วัดระฆังนะครับสภาพที่เดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยแบบนี้นะครับ สมบัติผัดกันชมครับสนใจก็ติดต่อมา